สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคนครับ คลิปนี้เป็นการเฉลยแบบฝึกหัดข้อที่ ห้า ใน ยู บี ยู แอล เอ็ม เอส เป็นอีกข้อหนึ่งที่หลายคนทักเข้ามาถามว่าทำได้ไม่ตรงกับเฉลย เอาละครับ ทริคมันมีนิดเดียวนะครับ ถ้าผมเฉลยไปพวกเราจะต้องอ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง นะครับ โอเค เหตุการณ์มีอยู่ว่ามีอนุภาคอัลฟาแล้วก็อิเล็กตรอน ซึ่งอนุภาคทั้งสองเนี้ยเคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้ามกัน แต่ว่าเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วเท่ากัน ซึ่งนั่นก็คือ สองจุดห้าศูนย์ คูณ สิบกำลังห้า เมตรต่อวินาที ณ ขณะหนึ่ง ไม่รู้ขณะไหนนะครับ ถ่ายรูปมาได้ปรากฏว่าที่จุด P นั้นอนุภาคทั้งสองเนี่ยอยู่ห่างด้วยระยะเท่ากัน ซึ่งห่าง หนึ่งจุดเจ็ดห้า นาโนเมตร โจทย์ให้เราหาสนามแม่เหล็กที่จุด P การหาสนามแม่เหล็กที่จุด P นั้น เราจะต้องหาสนามแม่เหล็กของอนุภาคทีละตัวก่อน แล้วดูว่าอนุภาคทั้งสองตัวนั้นมีทิศของสนามแม่เหล็กเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่า ถ้ามันเหมือนกันก็เอาขนาดของสนามแม่เหล็กมาบวกกัน แต่ถ้ามันตรงกันข้ามกันก็เอาขนาดของสนามแม่เหล็กนั้นมาลบกัน อาจจะให้พุ่งเข้าเป็นบวก พุ่งออกเป็นลบก็ได้แล้วแต่นะครับ โอเค เมื่อเราทราบหลักการแล้วเราก็จะมาดูทิศทางของสนามแม่เหล็กที่จุด P เนื่องจากอนุภาคแต่ละตัว ดูตัวไหนก่อนดี ดูอิเล็กตรอนก็ได้ อิเล็กตรอน เราก็ใช้กฎมือขวาก็คือกำอิเล็กตรอน โดยให้นิ้วโป้งไปตามทิศทางของอิเล็กตรอนนะครับ ก็กำนิ้วทั้งสี่ครับเนี่ย มันกำลังจิก <laughs> พุ่งเข้าไปที่จุด P นะครับแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นอิเล็กตรอน นั่นหมายความว่านิ้วทั้งสี่ของเราเนี่ยต้องสลับทิศและก็คือพุ่งออก ในกรณีนี้สนามแม่เหล็กที่จุด P จะมีทิศพุ่งออก นั่นแสดงว่าสนามแม่เหล็กที่จุด P เนื่องจากอิเล็กตรอนมีทิศพุ่งออก เราก็ใช้กฎมือขวาในลักษณะเดียวกัน เพื่อหาสนามแม่เหล็กที่จุด P เนื่องจากอนุภาคอัลฟา โดยที่อนุภาคอัลฟาเป็นประจุบวกมีทิศไปด้านนี้นะครับ จากที่ผมมองนะครับ ผมก็ใช้กฎมือขวาก็คือกำอนุภาคอัลฟานะครับ นิ้วทั้งสี่ของผมเนี่ยณจุด P มันพุ่งออก แสดงว่าสนามแม่เหล็กเนื่องจากอิเล็กตรอน แล้วก็สนามแม่เหล็กเนื่องจากอัลฟาเนี่ยมีทิศเดียวกันก็คือพุ่งออก ดังนั้นเราก็เอาสนามแม่เหล็กทั้งสองอันเนี้ยบวกกันได้เลยตอนนี้เราทราบทิศทางของสนามแม่เหล็กเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะมาหาขนาดของสนามแม่เหล็ก โดยใช้กฎของบิโอซาวา กฎของ Biot-Savart ที่เราใช้เนี่ยเราเลือกใช้ในกรณีที่สนามแม่เหล็กเกิดขึ้นเนื่องจากจุดประจุ นี่คือสมการหรือว่าสูตรเป็นแบบนี้นะครับ เท่ากับมิวศูนย์ส่วนด้วย สี่ พายคูณกับ Q V cross กับ unit vector r หารด้วย r กำลังสอง ตอนนี้เราคล่องแล้ว v cross r นะครับทำมุมต่อกันกี่องศาจากในรูปอิเล็กตรอนนะครับ เอาไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ แสดงว่าเหลืออีก สี่สิบ อันนี้คือ v กับ r ทำมุมต่อกัน สี่สิบ องศาก็คือ sin สี่สิบ ผมก็แทนค่าลงไปปกติไม่มีอะไรพิสดารนะครับ ได้คำตอบออกมาคือ ศูนย์จุดแปดสามเก้า คูณ สิบ กำลังลบสาม เทสลา นะครับ ต่อไปผมก็จะหาขนาดของสนามแม่เหล็กเนื่องจากอนุภาคอัลฟา อนุภาคอัลฟาเนี่ย unit vector r กับทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคอัลฟาทำมุมต่อกัน หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา อันนี้เราก็แทนไซน์หนึ่งร้อยสี่สิบ ลงไปเลย แต่ว่าจุดที่ทำให้พวกเราได้คำตอบไม่ตรงกับเฉลยนั่นก็คือค่าของประจุ เนื่องจากอนุภาคอัลฟาครับ มันมีประจุเป็น สอง บวก สอง บวก ซึ่งเป็น สอง เท่าของประจุของโปรตอน นั่นแสดงว่าไอ้เจ้าตัว Q ของเราเนี่ย แทนที่คุณจะแทนด้วย หนึ่งจุดหก คูณ สิบ กำลังลบเก้า คุณก็คูณ สอง เข้าไปนะครับ นี่จึงทำให้พวกเราได้คำตอบไม่ตรงกับเฉลย เพราะพวกเราแทนแค่ หนึ่งจุดหก นะครับ เราต้องไปเปิดตารางเนาะว่าอนุภาคแต่ละชนิดเนี่ยมีค่าประจุเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดมาให้นะครับ อันนี้ผมกดเครื่องคิดเลขออกมาได้ หนึ่งจุดหกเจ็ดเก้า ซึ่งตัวเลขที่แทนลงไปทุกตัวเหมือนกันหมดเลย ยกเว้นตัว สอง นะครับ แสดงว่าสนามแม่เหล็กเนื่องจากอัลฟาเนี่ยมีค่าเป็น สอง เท่า เมื่อเทียบกับสนามแม่เหล็กเนื่องจากอิเล็กตรอน เมื่อเราทราบขนาดของสนามแม่เหล็กเนื่องจากอนุภาคทั้งสองแล้ว เราก็เอามาบวกกัน เมื่อบวกกันเสร็จแล้วเราก็ได้คำตอบ ซึ่งคำตอบที่ผมหามาได้ก็คือ สองจุดห้าหนึ่งแปด คูณ สิบ กำลังลบสาม เทสลา นะครับ หวังว่าดูเฉลยนี้เข้าไปพวกเราจะอ๋อทันทีเนาะ โอเค เจอกันพรุ่งนี้เช้า แปดโมง สวัสดีครับ